ย่อหน้าถัดไปนะครับ หน่วยงานที่เรียกว่า US EPA ครับ EPA ก็คือ Environmental Protection Agency ก็เหมือนเป็นหน่วยงานที่ ปกป้องสิ่งแวดล้อมนะครับ ของ US EPA ที่ผมคุ้นที่สุดก็คือไอตัว Energy Star นั่นแหละไอตัว ฉลากรูปดาวนี่ที่แปะอยู่ตามอุปกรณ์ไฟฟ้าคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้แหละครับ ก็เป็นคนที่บอกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้า ติดดาวก็แปลว่าประสิทธิภาพพลังงานสูงอะไรแบบนี้นะครับ หน่วยงาน US EPA เนี่ย ข้อกำหนดนะครับของ US EPA เนี่ย ก็ใช้แค่นะครับกับ อากาศภายนอกนะครับ แล้วในอดีตนะครับ ก็ถูกอ้างอิงนะครับโดย Standard 62 ของ ASHRAE นี่แหละนะครับ สำหรับ เรื่องข้อกำหนดนะครับ ในการ ทำความสะอาดอนุภาคหรือว่ากรองอนุภาคเนี่ยนะครับ ออกจาก outdoor air ออกจากอากาศภายนอกตอนที่ คงประมาณว่าStandard 62 ในอดีตเนี่ยสังเกตมันไม่มีจุดนะครับแต่ก่อนก็คงไม่ได้แยกนอกในอะไรเงี้ยเนาะ เอ้ยโทษไม่ได้แยกเรื่องอาคารพาณิชย์หรือว่าอาคารที่อยู่อาศัยนะครับ แต่ก่อน Standard 62 ก็อ้างอิง ข้อกำหนดของ EPA นะครับ ในการบอกว่าเวลาเอาอากาศภายนอกเข้ามาเนี่ยจะต้องมีการ กรองอนุภาคทิ้งก่อน ตารางที่1เนี่ยก็แสดง ให้เห็น ข้อมูลด้านอนุภาคนะครับของ Standard 62 ของ ASHRAE นะครับ แล้วก็ 62.1 นะครับ ซึ่งอ้างอิงข้อมูลของ US EPA นะครับ อันนี้หน่วยงาน EPA เนี่ย ตอนนี้ก็มีการเสนอนะครับ มาตรฐาน ที่มีตัวเลขต่ำลงนะครับสำหรับไอ้ค่า PM 2.5 ของอากาศภายนอกนะครับก็มีการ ลดตัวเลขให้ต่ำลงก็คือให้มันปลอดภัยขึ้นนะลดตัวเลข ความเข้มข้นของ ฝุ่นละอองที่ยอมรับได้เนี่ยให้มันน้อยลงนะครับ คนก็จะมีเรียกว่าปลอดภัยขึ้นนะเนาะ ข้อกำหนดด้านการกรองอื่นๆนะครับของ ASHRAE เนี่ย ก็พูดถึงการ รักษา ให้อุปกรณ์เชิงกลเนี่ยมันสะอาดขึ้นนะครับ อุปกรณ์เชิงกลก็อาจจะหมายถึงระบบแอร์อะไรพวกนี้นะครับ ในขณะที่ มาตรฐานหรือกฎหมายปัจจุบันเนี่ย บังคับใช้เฉพาะเรื่อง การ เกิดควันนะครับจากไอตัวกรองหรือฟิลเตอร์เนี่ยถ้าเกิดมันเกิดติดไฟขึ้นมานะครับ โอเค อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่ายังไม่เคยอ่านพวก Standard 52.2 นะครับ เรื่องฟิลเตอร์ แต่เอาตามตัวหนังสือก่อนนะ เดาตามตัวหนังสือก่อนนะ ข้อกำหนดด้านการกรองของ ASHRAE เนี่ยปัจจุบันนี้ก็พูดถึงการที่จะต้องรักษาพวกอุปกรณ์ในระบบเชิงกลในระบบปรับอากาศเนี่ยให้มันสะอาด ในขณะที่พวก กฎหมายปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เนาะ อาจจะพูดถึงแค่เรื่องว่า จะทำยังไงถ้าเกิด ฟิลเตอร์มันเกิดไหม้ขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะก็จะต้อง ควบคุมยังไงเนี่ยตอนนี้กฎหมายเนี่ยมีอยู่เรื่อง เฉพาะเรื่องนี้ นะครับ เดี๋ยวไปอ่านไปดูว่า table 1นี่เขาพูดเรื่องอะไรกันนะ